นี่แหละพี่นออ้องบอลเพิ่นปูให้บาบอดมานั่งกับปูหน้าเฮือนปูใช่ขิ้ดินเลยแล้วบอลน,นี้อาจจะเป็นบอลเพิ่นอันไว้ประเวลาซอยเข่าหนึ่งเข่าุกวางหนึ่งเข่ากับบอลน,นี้พี่น้องเออเฮือเนเพิ่นกับสิบประมาณนี่แหละการใช้ชีวิตของคนพี่น้องอขออนุญาตร,รีวิวในเดอ้อนี่จะเป็นใน บนนอนกันสามคนวชานเพิ่นวะอยู่นั้นสอเสื้อเป็นห้องเดียวห้องเดียวมีแต่ห้องนอนห้องนั่งเล่นและแม่นคีดินเนาะ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องไอซีบัสสู่คู่สู่คนน้ากันเ้อมือนี่กันเนาะอ่ามือนนี่กับมะหาน้องปาจีนติดอ้อยก็คือในคลิปก่อนๆที่บ่าววดมาถ่ายนะมีผู้ใหญ่ผู้นึงเปิะเพินบอกให้มหาน้องอีกมหาเบิ่งยงังรีวิวพื้นที่ให้เบิง่งแน่ว่าชันเพราะว่าเมื่อนั้นนะ่ะสัมภาษณ์แล้วก็บโไร้รีวิว เพื่อนที่ผู้ใหญ่เพิ่นเบิงว่เพื่อนที่มันเปลี่ยนยังไ๋มันถุกยากทงไน๋นะพี่น้องเพื่อนจากมาให้เบิ่งวางตั้งเตียงแน่พี่น้องเอยก็คือมอนี่เนาก็ได้มาหาแล้วแต่ว่าบบท่านเห็นเพื่อนเป็นเวลาสิบเอ็ดโมงแล้วว่าเพิ่นเลิกเรียนแล้วก็เลยได้พากันเข้ามหาวิทพกแัยน้อยแล้วก็ว่าโอรีตสามคนคือกับพี่น้องก็คือทั้งหลังนี่ก็สิแม่นเป็นเนพื่อนเพื่อนและพี่น้อง อ่าเนาะกะมาตามคำแนะนำของผู้ใหญ่เพื่อนพี่น้อยผู้ใหญ่เพิ่นให้มารีวิวอีกอะมาอีกครัง้งพี่น้อยเนาะเพื่อให้เพื่อนได้เบิงเบ่งนะครับชมน้ำกันอเอเป็นว่าไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยเนาะกะเห็นแม่เพื่อนอยู่แต่ว่าลูกเพื่อนยังบ่มากี่แต่ว่าถ่ายอีกจังหน่อยหรือว่าไปรีวิวเบิ่งเพื่อนเพื่อนก่อนเนาะ วิวเบิ้งรอบๆว่าเพื่อนเอาวัสด,ดุอย่างเห็ดเพลนชานลานแฟนพี่น้องอที่อยู่ที่ดินกับบุม่นดินตัวเองเพื่อนก็นเลยอยากมาเบิ่งรีวิวให้เบิง้งไปไปพร้อมๆเลยเนาะเฮ้โยโนูนี่คือซีเมน์พี่น้องเพื้นที่โอ้ ผ่าเฮือนผ่าซานเบิ่งข้างในห้องพี่น้องว่างนั่งกินข้าวก็ว่างนอนก็ว่างเดียวกันนี่แหละขออนุญาตเดยประตูเออเลยอ๋อโดยสบายดีปมะตุลูกบุตรทันมาบ่โดยยังมันมาตรงเฮียนโดยลูกขออนุญาตรีววิเบิ่งเฮือนกันเด้อโดยโดยโอเคเดี๋ยะพี่น้องว่างนี่ว่างนอนก็ได้นี่ว่าวางนอนกันสามคนนะโดยโดยนั่นนอนนั่นโอ้ลูกนอนใช่ใช่ลูกก็นอนน้ำกันอะไรแหละว่าไป ลแล้วเรื่องจริงเลยเนาะลูกขี้ใหญ่เป็นสาวแล้วไปนอนน้ำกันได้ยังได้ไโอ้ยน,น,นั่นว่าไโอ้ยคนดูบนนอนอย่างไรนอนน้ำกันพอแยกนอนพอแยกกันนอนแล้วเด้อบมาว่าสิดรีวิวให้เพื่อนวางนั่งหยุดเข่า กบมีพี่น้องเลยอ่า,าเพื่อนก็เอาผ้ากระดาษพี่น้องเลยมาเฮ็ดอันนั้นให้เพื่อนเพิ่นกับอได้ใช้เพราะว่านี่ทีมงานเขากำลังเริ่มลงมาจากรถบับอดลงก่อนมูโดย ว่าอุริพี่น้องคนนึงโดยอันนี้พอแพทย์น้อยโดยสบายดยีโดยโดยมาหาน้องสองคนแพทย์ออน้ำเลิศพี่น้องเลยโดยโดย,โดยไส่ก็ได้มื่อกี้มาน้องปลาจีนเนาะแม่ฮะไปไปโอลมกับแม่ของน้องปลาจีนเลยค่ะจัลกหน่อยพอดีว่าน้องเพิ่นยังบ่ขึ้นมาเนาะ นนี้แหละพี่น้องบอนเพอนปูให้บาบอดมานั่งกับปูหน้าเฮือนปูใช่ขี้ดินเลยแล้วบอนนี่อาจสิเป็นบอนเพ่นอันไว้ป้ะเวลาซอยเข่าหนึ่งเข่าชกวางหนึ่งเข่ากับบอนนี้พี่นอ้องเออเฮือนพันกับสิทธิ์มากนี่แหละการใช้ชีวิต,ตของคนพี่น้องสวัสดีอีกทีหนึ่งหม่สวัสดีสบายดีก่นอนเดินกะ ขาอนุญาตทานซื้ออีกเพราะว่าผู้ที่เขามาใหม่เพิ่นบวกทันหุโดยแม่ชื่อซื้อจะได้ไหนด้วยดิซื้อแม่วันแม่วันโดยตอนนี้อาศัยอยู่กับพาแม่อาศัยอยู่กับน้องปาจีนกับปนพอเพิ่นโอ้แต่พอเพิ่นโดยอาสอยู่ข้านหลังนี่บ่โดยอยู่สามคนอยู่กันสามคนพ่อเลี้ยงน้องปาจีนนะโดยพ่อเลี้ยงอ๋อแตคือเป็นยังไงือว่าน้องปาจีนลูกครึ่งนี่ลูกครึ่งทางไหนเลยแต่ขออนุญาตทามตื่มเนาะ คืครึ่งทั้งไทยหมดแล้วโอ้เป็นูกครึ่งทั้งไทยโดยพอเป็นไทยพอ,พอเป็น,ปนไทย,ไทยก็ได้ชื่อปาจีนบ่โดยซื้อปาจีนแมนและตั้งซื้อเองอซื้อโค้งก็ไปบรได้โค้งก็ไปแหละขึ้นมากและขึ้นมากหลกการตั้งเองโอ้ต่ไหนคือว่าไปพบไปพ่อก,กับอันตอนนั้น อยู่ทางไทยพอเพิ่นนะพอเพาะก็พอเพิ่นอยู่ไทยนะไปพบไปพอ่อตะกีนนะไปทำงานเมืองไทยโ,โดยไปทำงานแลละได้จีบได้โอ้ได้ล้มกันนี่บ่ได้จีบได้โอ้ได้ล้มกันนี่แล้วแล้วก็มักฮักกันนี่แล้วโอ้ใช่ชีวิตจูมกันโดนแต่ว่าไหมก็บอก็บ่ได้โดนแล้วก็ได้นอกประเทนี่แหละก็บ่ได้โดนก็บ่ได้โดนเป็นไงเนาะโดยกระายน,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 นอกบระเทศน้่ก็เลิกกันโดย เป็นอะไรกันอยากคึดอยากตามหาพ่อของน้องปาจีนเนาะแบ่ว่าจะลัเงเทา<ก>นคนเกิอดอยู่พุ่นแล้วมีใบเกิอดอยังคนเทีบยวไหวคนหตคนได้ดอกตอ<น>ละเบียนเนาะคือไทยได้ละให้ตะ坤ของน้องเป็นคนไทยไปหน่อยคือว่ามาคืดปะมาคืดจีตามหาปะกระอยากกระคืดยุวโดยคืออยหาพออ่อคุณนะโดย อาจารยให้น้องเพิ่นได้หู่จักพ่อที่แท้จริงเนาะโดยอ่าพ่อที่ให้กำเนิดว่าชันซะพี่น้อนเนาะตาหู่ซื้อพ่อแล้วะปะตาหู่จะซื้อลินนะและซื้อจริงเข้ากับบริหู่และนามสกุลเขายังเงยคอยยังบ่งซื้อจริงืเอลินยังไงนะซื้อเอ๊ซื้อเอ๊เอเอพ่อเอพ่อเอเนาะพ่อเอลูกเป<อ>็นคนลาวอายุประมาณที่สองปี แต่ย้อนเข้าไปโดยจะเห็นคุณวาวนาขตโดยจะตื่นตัวเนาะโดยโดยโอะตอนนั้นนี่ไปเห <ล ing water> ็ุงานอยู่ใช่ไหมเห็นงานอยู่พารามสองพลรามสองเนาะโดยรับจองกเขตบักบอดนั่นแหละเอโดยเวลานั่งกินข้าวเนี่นั่งกินอยู่ใช่เฮือน้องขึ้นขึ้น กินอยู่เถิงหมดแล้วก็บบอลเงิอเลยเนี่ยก็ไพ่เนี่ยและ้วกินอยู่ว่างนอนเลยกินอยู่ว่างนอนเลยกินนี่นี่แหละว่างเดียวกันกับวางนอนกินข้าวเงินเงินกับบอนอนหมดแล้วน้าพเนาะก็ได้ผักกระจาดเนี่ยถดีกว่านี่เนาะแม่นดีได้บอกแล้วว่เป็นผ้าเป็นอันนี้ผ้ากองผ้ากองเป็นแก๊สเป็นอะไรพ่อวันนี่ยังมันมีโครงการสิเฮ็ดใหม่บ่เพื่นกับบอลเแล้วบ่มีเงินมีคำเฮ็ดใหม่ดินกันยังสิ บุกอย่างบอมมี่นที่ไม่วงการจะไม่เห็นเพื่อนใหม่บอมบ,บ,บ,บอมมี่แล้วดินอาศัยอยู่ตอนนี้เป็นดินของใครแม่ดินอาัยตัอน,นี้น่ะบ่ดินของนาไพา<อ>นาไพ่นะเมียของหละบเบาแต่อาศัยอยู่น้ำพลนกอนอาศัยอยู่น้ำพลนกอนน่ะพลกระต่ายแหละทั้งผัวทั้งเมียแล้วเลือดตะลุเ<อ>ดือเพื่อนพล่ะเลือดตะลุเลือดตะลาน<อ>พลกระต่ายแล้วพลกระบวดเลยพลกระบวดเป็นเมฆาว แล้วพ่นกระตายอยู่ในวัดนี่แล้วมียเพ่นะผัวเพ่นเสียแล้วเพ่นละบชผัวเพ่นละเสียแล้วพ่นละบดยบ้วกัะหักกระต่ายบางในช่องสัมปีนเลยคุณขาวนะคุณขาวว้าซื้อพ่นดกระต่ายแลเพ่นก็อยู่ในวัดแหละถาดพ่นกะเรือเรือตะลุพ่นเมตู้คือบอเอาชื่อเตียงชื่ออย่งมาไว้นั่งกิดข่าอยู่อยู่นอก บอมีเงินพอจะได้ซื้อเตียงเลยเนาะโดย,โดยโ<อ>แต่ว่าถามเรื่องเข่าหน้าก่อนหมอปอเนาะเข่าหน้าจำปานี่กุ้มอยู่กุ้มกินบ่าเหังไดเหตุใดเห็ุหน้าอยู่กบ็บพได้กุ้มอยู่กุ้มกินละวซื้อเขาโลคเขาป้องกินบมอใดมีให้มีหน้าเห็ดมีแต่รับจ้างกินแต่ก็ซื้อเขาโดยร<อ>ับจ้างไปเมือ่อเนาะรับจ้างไปงตแต่ละมื้อนะรับจ้างนะคือว่าย่ำหน้าย่ำพุนนี่กะไปดำหน้ารับจ้างโอ้ไปดำหน้ารับจ้างโดย เสมอนี่อาชีพพ่อเพื่อนไปเห็ดยังชายลักษลักษนี่นี่ลักษลักเอาไอซีมนะเป็นกรรมกรไปสมปูนเปนกรรมกรม่เป็นเป็นช่างได้บมาเป็นช่างเป็นกรรมกรไปสมปรูนเมื่อละดชีชาห้าชิพนั่นบ่โดยอ๋อซื้อน้ำซื้อสาวซื้อน้ำพอได้มันมีเงินมาให้น้อกราจินไปโรงเรียนเนาะเรียกว่าพ่อเลี้ยงเพื่อนี่ก็แพงน้องราชินานี่เนาะพ่อเลี้ยงนะแพงพ่อเลี้ยงอ๋อ บริข้าบุริเคยตีลูกดอกแพงได้พอเลี้ยงก็แพงแต่เขามาลำบากใจนะบอนที่นอนนอนว่างเดียวกันอีกอย่างน้องเพิ่งจะเป็นสาวแล้วเนาะใหญ่เติบแล้วเนาะสองปีสองปีแล้วได้แต่ว่ากากระจงกระจ่าเรีนทำไมก็ว่าแหละเนาะอาศัยอยู่ก้อนนะนะพี่น้องเลยเนาะเรื่องเล่าแต่เห็นแล้วเขาใจเยือกเนาะ กืทอที่นอนกินเรืงบ่มีมาา่มาชั้นซักน้ำซ้ำปลาได้กินกนับอย่างแต่ละมือน้ำซ้ำปลาแรือก็หากินและหาขุดกระปูหาเขียดหาหน่อไม้มีเท่านั้นแหละบาดหนาวห<ด>้าในาย,ยู่ในกินไงล่ะโ<ด>อ้บบอะไรวะกินเลี้ยงที่ไปมือมือเนาะก็ได้กินเลี้ยงที่ไปมือมืออ๋อได้ โอ้น้องปะจีนยังบ่มาเนาะดูยังบ่ทันเลิกได้แล้วบ่คิดอยากแบบชงว่าเรื่องไปเฮ็ดเรียกเฮ็ดงานทำงานอยู่ไทยนี่บ่ได้คิดบะทังแม่ทั้งแม่น่ะก็ก็คิดอยูุจากไปอยู่ปะท้วงลูกเนาะเอาไปทั้งลูกทั้งพ่อว่าสามคนแล้วมาแล้วพ่อกับพ่อพ่อแบบบ่อยากไปพ่อน้องบ่อยากไปพ่อว่าอย่าว่าแต่ห้ากินอยู่แถวบ้านเนานี่พ่วา พอเป็นคนบ้านอันนี้พอพออ่ะคนปักซองโอ้เพราะว่าอยู่กันมากจะปีแล้วกบพอนะพอหนาเนานะแม่พอ,พอหนานเนี่ยบอกอยู่กันมากก็ได้หาหุกปีได้แหละโอ้เพราะเนื่องจากแบบนี้นะแต่ว่าเขาหากันมากอยู่กันมากก็หลายปีจบแล้วแบบชีวิตท่ากันยังบวได้แบบเก้าหน้าขึ้นลายใ่ไหมใช่นซะโดยบริกาก้าหน้าและกระทอเกานี่แหละแต่ว่า ก็พูนแนะนำลงไปทำงานอยู่ไทยไยๆอาจจะดีกว่านี้เนะาะแต่ดีกว่านี้เลยแต่ว่าถ้าอยากลงอยู่พุ่นแบบว่าทางทีมงาน,นก็ะพ่อสรีแนะนำทางงานการกับพ่อศรีนั่นอยู่นอกบอลเนาะเพราะว่าอ่าเอฟซีนกับที่ต่อมาอยู่ฝันกับจากสอเรียกถอยงานด้วยวเป็นชวนอ่าคนไม่บ่ด้วยว่าอยางกับลายอยู่พี่น้องเอยเนาะเก็บมางมุงคุดบ่ มุงกุดมุงย่างบอธวาสีมาแล้วเพื่อนกับสีมารับเอาเลยฮะนะ,นงงนะรับยันเนาะแมนนทำทีไปประท้วงเนาะดิไปเฮียนอยู่พุ่นเด้น้องอยู่นี่ปะก็น้องอันนี้น้องประจินนี่แหละไปเฮียนน้ำกันอะนะคือเราไปสามคนเด็ดพ่อกับแม่ก็เฮ็ดงานแบบนี้นะพ่อกับแม่ก็เฮ็ดนานนะฮะฝนคือเาว๋อเนาะเฮียนภาษาเพิน่นไม่เก็ดเคือภาษาบา้านเฮา ถ้าเกิดกล well ่าวเนยุพีีเป็นเมล่ะวะแม่เจ่เราได้ไปเล่นเร่มต้นหม่เป็นยังไเล็นเร่มต้นไม่ปฏจิเป็นเป่ภาษาไทยภาษาลาผมปุเป็นอ๋อเลนั่เลยนัดงรถจริงพื้นไว้หนึ่งเข่าโดยพื้นไว้หนึ่งเข่าไปหามาเอาได้ใช่หามาตะดงเอารถยางแก้มันจะเนี่ยแหะรถหาบเล่นนี่อ๋อ รถถ่านบาแหกมาเลยแบบาหาไปเรื่อยเลยไม่ค้านไงโอ้เป็นตองชินชินแล้วก็หามาดูเสื้อหมัดหมัดหมัดแล้วเสือกมัดเสือกมัดแล้วก็หามาหามือมือละืซองหามซ้ำหามแล้วแต่หนำใน่ใส่เด้ขนาดนี้หนำใน่ใส่กันนี่แหละใส่น้ำกันเอาน้ำนองน้ำนองโดยสะดวกยื่น้ำเนาะน้ำแล้วก็สะดวกยืมใส่น้ำกันอะไแล้วหนำก็ได้คือจะไปเพื่น ก้าพิ้นกระพายจะใส่น้ำเพลินเสียน้ำกันนั่นแหละกับน่องเห็ดหน้าชนะกับเห็ดน้ำน่องเนาะเห็ดน้าบ่บ่ได้เห็ดนะเขาก็เห็ดของเขาอ่าเห็ดเห็ดหน้าบ่ะเห็นเห็ดหน้าป่น่ะเจ้าบ่ได้เห็ดบ่ได้เห็ดเพื่อเห็ดหน้าบออยากมีทางเห็ดหน้ากัเลยไปซอยเพิ่นยู่เนาะกรไป้ยู่ไปซอยเพิ่นไปดำไปยังซอยเพิ่นยู่ไปดำไปซอยเพิ่นนนาเพ่่บ้ หน้าน่ะบมอหน้าไตเป็นก็มีเห็ดหน้าแซงเปนหน้าโขนึ่ก็มีอืมอ่าอยู่เนาะเหยดมีเขาก็บริกรุงกินอืมเถอะน้าบอไล่น่าน่ะไลยแต่หนีไลยไปเอาเขาเคี้ยวมาก่อนไปเอาเงินมาก่อนว่าวันเมื่ายงจะเอาเงินมากินแล้วค่อยย่มเขาขึ้นดาวแล้วเอาเขาไปเข้าแล้วก็มืดปันนะเออมีึนแล้วก็มีมึนแล้วบริกรรมมืดแล้วก็บันย่ำ ที่ลงหน้าเนี่ยก็ไปเอาอีกนี่ยเอาเทินมาเห็ดนาป่าวเอาเทินมาสื่อกินอ๋อสื่อกินเนาะสื่อกินสื่อกินลงหน้าแล้วมันต้องได้ใส่ใจแม่เป็นคองครัวของเพื่อนเนาะเป็นคองครัวของเพื่อนบอกว่าเพื่อนง่ายครับขอ้องพักินชื่อเอีกมอชื่อเอีกปูญาเด้ปูญานะปูโพปูโพแล้วปูโพญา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 โดยเกิดอยู่โรงพยาบาลได้เนี่ย หนองปจิตหนองวัดปทุมธานีโรงพยาบาลปทุมธานีโดยโดยน้องเนาะตอนตอนตอนน้องเพื่อนญาเพื่อนญาเพื่อนญาปทุมเลยบ่ก่อนมาอยู่ก็มาอยู่เฮือนญาเฮือนญาอยู่ใช่ไหมเฮือนญาอยู่อันซอยวัฒนาซอยวัฒนาซอยวัฒนาเขตเขตไนบางบอลนั่นแหละแถวบางบอลนั่นแหละแถวอันรามสองนั่นแหละว่าเป็นว่าซอยซอยบ้านเขานั่น พ่อวาสนาแล้วเรียกว่าเจ้าจื่ออยู่เฮือนเรานี่จื่อหมดละเฮือนน่ะก็ด้ว่าเราจื่อเราจื่อเราต้องหาพ่อแล้วเอ่นอยากหาก็ได้อยากหาหลอกแล้วนีมาโดยที่บ่ได้อยากหานั่นติาบ่แม่นว่าจั่นแลว่าเนาะ่สิให้หากเออหากันก็บอกลูกบอกเต้าอยู่หั่นแหละเนาะเนาะไปุน้องไปตีนเปน แต่เจ้าที่บอกเราจยูบ่อหรอพ่อเราอยู่บนไหนกาบออกกว่ากาบอกเมื่อวาเมื่อไหรเมื่อวันแล้อยากไปอาศัยพ่อเล้วแบบนี้นะไปอาศัยพ่อเล้วอยากให้ให้หาการหาการเฮิตแต่เนี่ยผมว่าเราทีเป็นคนสัญชาติเรากระามเออราจะไมีเชื่อสายไร้ร่องเป็นไทยนี่แม่ในน้องคนกะทิได้คำผู้แบบพ่อที่ให้กำเนิดเนาะนอนแล้วพีนี่แหละ วันนี้คือจีนมีลูกอีกวันวันน้คุดแล้วเพราะว่าออกมากกับพาออกพาเอาบอพาออกนะน้องปัญจินาพาออกแล้วบันไดออกกันช่างกันเลยนะทำหมันเลยเกิดธรรมชาติเนาะบันไดเกิดธรรมชาติแต่เนื่องจากว่าโบคุดจะคืออ่าฐานะครอบครัวกับบอดีบรนไดอะไรน้องแม่เนาะฐานะครอบครัวกับบอดีบันไดบรรนบันี้เห่ากับอัญมณ์เห่ากันลายแล้ย เปลูกสาวผู้เดียวค่ะคือว่าพ่อแล้วพ่อแล้วพ่อแล้วอันยูเขากันร้ายเลยเสเอามาแพงรูปบัเนี้เแล้วแบบพัวน่าจะได้โมโนใจปะพัวน้ออันผัวไม้นะแล้วก็ใบหน้อยใจคือกันเป็นโมเดิร์นยังไมีลูกเป็นของเจ้าของปะกับพ้นกับพวกคืดใจเป็นยังจะเอาคืดเพราะว่าเพูนหูว่าอันคอยนั่นพาดิพ้นคืดนะเกิเพ้นกับพกคืดนี้มาอยากได้นะ ถ้าว่าถ้าว่าพระพาออกเน่ต้องพาได้พระสองสามคนพาได้น่ะสองคนกับว่าคนที่สามที่สี่มันกับบออยากได้แล้วมันกับพาแต่บนเดียวบนเดียวอยู่คนที่เขาพาลองลลกนี่หนิเนยบริพาทั้งควงได้คนไทยเขาพาแถวนี้แต่คนล่าบุหูว่ากับพาทั้งใดแต่คนคนไทยก็พาซื้อลงเลยซื้อลงเลยคนคนไทยนะแต่คนเล่าบอจักว่ากับพาทั้งนี้ทั้งสว อือเาคนลาวเพิ่นจะพาเนี่ยพาทางขวาเออพาทางขว้าทางนี้ฝรั่คนไทยเขาพาลงมานี่ซื้อมันเลยอ่าไปอีกแน่วนั้นกันเนาะแม่น่ทำคนลาวเขาพาเนี่ยแต่ว่าจักแต่ว่าคนไทยนะก็พาลงซื้อเลยแล้วก็กวั่นออกมาแล้วแจ็ทสถานการณ์แล้วเไปเนาะแน่แม่แน่แน่ แนวแต่สถานการณ์ไม่ได้ฮากาเลมฮากาเลมมาแต่คนหนึ่งเหลือมาแล้วแต่น้องบางีนยังม่เห็นเนาะยังเพื่อเพื่อนขี่รถยังไปไหมมือเช้านี่นั่นมูบ่ไเดี๋ยวมาซูพญางไปโอ้โรงเรียนไก่เดี๋ยวไปลรถทีบ้านรถทีไม่เลยแต่กระเพ่เลยในรถทีห้างมอญโมีนมันก็โมนในห้างแต่มันเพ่นะเออนั่นแหละมันำ้า แปงไปค่าเดียวกับเพค่าเดียวกับเพอยู่แปะเหมียดแปงเองมเอิ้นว่ารถทีบห้างเพีขี่บัได้แบบนั้นนะเน้นเน้นเนพากนนไปขีเน้นเน้นนนเพ้นเน้นเน้นเน้ไเพ้นเน้ไเน้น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 นบนเนกนเน้นไน้นเน้นเน้เน้นน้รเน้นเน้นเน้นเนานเน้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 นเ่้นเะ้นเน้นเน้นวน้นเน้เนนเน้นเน้เน้นเน้เเน หวามทงเดียวสองทงเลยสองทงก็ทงนี่แหละแต่ก็หดเกิดสองโลพระช่องทงโลไหนสวัสดีข้ามทงไปเลยโดยยางข้ามทงไปละกันเด็กกัย่าไปตามม้นทางไงม้ลนทางไงเ่บ่มีผแป้งให้เพราเราทีมนะเราทีมนะแล้วเพราแผ่นเยนบ่ด้แป้งแล้ว ได้กินดถินแมนดีใจฮึ่พื้นแห้งป่อเจ้าพื้นแห้งขนาดนี้ทำไมโมมีเนาะเอ้าอยากอยากพังมิตริยูห่างเนี้ยวันที่ภาคหลุนดิ่งีนะให้พ่อเพื่อนแปงให้เนี่ยละทีบเนาะพันจังบัวได้ยางใครกว่าได้ย่างพาทุงเนาะเพื่อนไก่แน่ละเดือนมานหลังหยางอืมเว่าได้ให้เงินน้องป้าจีนลายมาได้แต่งเรียนมันี่ มื่อนี่บริหารจะเก,ก็บเมบอมี่มือนี่ะนะเมบมีบมบ่บริหาจะกีบเลยบริหาจะเกีบเลยเนาะโดยเมบอมีบห่หน้าเลยน้องประจีนอย่งน,น,น,นั้นมาหอดมันนี่เนาะเราแฝดคนยางไปยางปกติกีรดจักยานอันเดกูนยางกันเลฮะก็มาคนหนึ่งเลยโอ้คนยางคือกันเป็นกันยางคือกันอันนด้ก็ม้อเป็นไงมอสาม ข้าวกับยางมอญจินเด้อมอสองป่ะมอญองจินมอสองสิบสองปีอยู่มอสองนี่ถือว่าสมควรนะสมควรเก่งอยู่เพียงอยางเง้ยเนาะรวยเก่งอยู่เรียนตามไวแล้วเด้อเออเ่อเออสิผ้าน้องจินข้าวกับยังมอนเหมือนกันยังบ่มียยังกินเลยยังมุงอ่ะจีกินข้าวกับยัง เลยห็เพิ่งจะตื่นมาไปแต่เช้าผมไม่รู้ว่ามดตื่นมากกับไปแต่เช้าคุอลูกหนึ่งข่าวแต่ซีมุงแล้วก็ไปเลยหามงแล้วก็ไปเลยบ่ได้หนึ่งข่าวนี่แหละนี่นี่นี่หนึ่งเซตเตาดิบ่ได้ยาดหนึ่งเซตเตาจุ๊ไผ่คื่อพื้นดังดังเตาบ่ได้ดังนั้น่านง่ายย่ นี่น้องเนาะกัน <G un> นึงเข้าหนึ่งน้ำก็ได้มันใส่พื้นมันลุกไวเนาะนใส่พื้นแล้วก็ใส่เตาเใื่อนตะกี้ตะกี้ดใส่ทาอันนั้นเพี่อนก็ใส่เคียงเค,ยงเคียงแล้วก็คอยมีอะไรนี่บ่คอยใส่เนาะเป็คอยใส่น้องเซนทำงานน้องตุยนูยนคอยมาแล้วปะอันน้น้องคนนี้แหละเพื่อนคนนี้แหละนานเนาะน้อง หลุ่งละบาเขาเป็นศาสตร์นอนอ้าววัดนี้เนาะโอยจะว่าได้ยินความหลับของแม,ม,<ด>ม่เพิ่นแล้วเหมือนยังจื่อยุกโดยทางไปหาพ่อของน้องปะจินแ<ด>ม่ผมพูดว่าเพิ่นจะง,ง่ายนี่แล้วหรือเ่เนาะโดยว<ด>่าเพื่อนเพิ่นจะแท้แล้วว่าเพื่อนเช่าเพิ่นแต่เพื่อนเช่าได้จะได้ว่าเพิ่นยันเพิ่นหนีเนาะตอนนี้เมื่อเขาก็ยิีเมื่ออยู่แถวบางแคผมแล้วบางแคกับโบจักแต้เขาเนาะเขาไม่เคยเมื่อเนาะโดยอ้าวเป็นว่า จได้พังเรื่องราวพอสมควรเนาะแม่แตรุปเลยเนาะแม่ฮะสบายดีไหมเท่าเนาะสบายดีความจริงหลายเติบแล้วผมบอกับใจที่เราให้พังเด้อสบายดีบุตราน้องบ้าจีนบอ